หลังจากที่เล่นกับหลานเสร็จครับก็ได้เวลานะครับในเวลาในทำในสิ่งที่อยากทำก็คือการขับรถ อ่ามอเตอร์ไซค์คันเก่งของผมนะครับคันรักของผม จากบ้านนะครับไปที่บ้าน แฟนนะครับภรรยาก็คือจากอ่า หลังจากที่กลับมาเมืองไทยนี่คือสิ่งที่อยากทำมากครับก็คือได้กลับมาคร่อมเจ้า อาร์ วัน ปี สองพันเก้า สีเหลืองของผม นะครับซึ่ง หลังจากได้ได้ขึ้นคร่อมมันแล้วก็ได้ขับออกไปเนี่ย ความรู้สึกดีมากครับ ก็รู้สึกเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกและอันนี้ก็คือ ลักษณะของการขับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับจากบ้านที่มีนบุรีไปที่บ้านภรรยาที่แถวๆอ่อนนุชนะครับซึ่งจะใช้เส้นทาง สุขาภิบาลสองนะครับก็ เป็นอะไรที่ มีความสุขครับกับการได้กลับมานั่งคร่อม รถที่เป็นที่รักของผมปีนี้ก็ถ้าปี สองพันเก้า ตอนนี้ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน คันนี้ก็ สิบหก ปีแล้วครับแต่ว่าสภาพยังใหม่กิ๊บนะครับเพราะว่าดูแลรักษา นะครับอันนี้ก็คือสภาพถนนที่บ้านนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าในทริปนี้เนี่ย สิ่งที่เจอก็คืออยากจะเล่าให้ฟังก็คือ อ่าหลังจากขับไปเรื่อยๆครับตรงพอไปถึงเส้นศรีนครินทร์เนี่ยมันจะพบเหตุการณ์ที่ ถ้าเป็นถ้าเป็นเมืองไทยเป็นเรื่องปกติครับก็คือ อ่าสังคมเดียวกันเราให้เกียรติกันแล้วก็ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับก็ทักทายเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่ใช่นะครับนี่คือสังคมการขับมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับสำหรับ การขับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่ง ถามว่าเวลาได้คร่อม อาร์ วัน แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับก็คือ ขับไปนะครับรอบนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็คือ ผมจะต้องหาวันเวลาที่จะไปซื้อถุงมือขับรถอันใหม่นะครับเพราะว่าถุงมืออันเก่าเนี่ยแข็งแล้วก็ขาดแล้วนะครับก็ได้เวลาเปลี่ยนถุงมืออันใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะ มีวิดีโอถ่ายทำนะครับในการ ที่จะไปซื้อถุงมือซึ่งไปกับหลาน นะครับ ตอนนี้ก็ขับลงมาที่เส้น เสรีไทยสุขาภิบาลสองนะครับแล้วก็ ก็ขับไปเรื่อยๆครับไปทางเส้นเสรีไทยแล้วก็เลี้ยวโค้งเพื่อจะเข้าไปที่ศรีนครินทร์นะครับก็เป็นงานกลับมาขับ อาร์ วัน ที่ มีความสุขครับ บอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงก็คือ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนที่เขาไม่ได้ขับมอไซค์เนี่ยเขาก็ เขาก็จะไม่รู้ว่ามันยังไง แต่ว่าการที่เราได้ขับรถแล้วก็ได้มีลมตีตัวเรานะครับมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาว่างมากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีแผนเอา อาร์ วัน ไปลง สนามอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ไปช้าง เพราะว่าช้างเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบใหม่ๆสำหรับ รถที่จะลงสนาม แล้วก็รถผมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า แต่นั้นเนี่ยมาตรฐานในการลงสนามเนี่ยอาจจะไม่ถึง ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปสนามง่ายๆครับ อาจจะไปที่พีระเซอร์กิตหรือว่า Thailand Circuit เดี๋ยว ดูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวไปพาหลานไปขับในสนามเล่น นะครับ แต่ว่า ไปขับในสนามก็อุปกรณ์จะต้องถึง นะครับ ก็ ต้องดูอาจจะเป็น อาจจะเป็น ปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะเอา เจ้า อาร์ วัน คันนี้ไปลงสนามอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เป็นการขับรถที่ ได้อารมณ์ครับ แล้วผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ เสียงการขับ นะครับ ก็ชมบรรยากาศการขับ รถนะครับ แล้วก็ รถพอไม่ได้ขับนานครับ ลมยางมันก็ออก นี่คือ การเอารถมาเติมลมยางนะครับ ก็เช็คลมยางนิดหน่อยก็ยางอ่อนครับ แล้วก็พอเติมเนี่ย ความมั่นใจในการขับมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นถนนปกติครับ เราก็ใช้ลมยางตามมาตรฐานไม่ได้ขับในสนาม ในสนามเนี่ยอาจจะต้องทำลมยางให้อ่อนนิดนึงเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสของยางที่จะเกาะกับพื้นถนน นะครับ แต่ว่าเวลาเราขับบนถนนครับ เราเราไม่ได้เราไม่ได้ลีนเหมือนในสนามดังนั้นเนี่ยลมยางก็ไม่จำเป็นต้องอ่อนนะครับ เพราะถ้าอ่อนมากเนี่ยหน้าสัมผัสมันจะเยอะ นะครับ มันก็มันก็เพิ่มกริปในการขับรถแต่ ความ มั่นใจหน้ามันจะไว นะครับ ถ้าความรู้สึกของผมนะครับ ที่ผมขับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเอาไปขับในสนามแล้วปล่อยลมยางออกมานิดนึงเนี่ย เวลาพับรถเนี่ย มันมันจะไว อันนี้คือสิ่งที่ อ่าเวียดนามอ่าเวียดนามไม่มีนะครับ ผมไปทำงานที่เวียดนามก็คือ เติมลมยางเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยเราเติมลมยางฟรี แต่ว่าถ้าที่เวียดนามเนี่ยเติมลมยางเนี่ยไม่มีนะครับ ที่เติมลมยางฟรี ทุกครั้งที่เติมลมยางเนี่ยเสียเงินทุกครั้งครับ หลังจากที่เติมลมยางเสร็จนะครับ ก็เก็บสายให้เรียบร้อยครับ เพื่อว่าคนต่อไปจะได้ สะดวกสบายในการใช้นะครับ หลังจากที่เก็บสายเสร็จก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อครับ ไปที่จุดมุ่งหมายของเรานะครับ ก็คือบริเวณอ่อนนุช การถ่ายทำอันนี้นะครับ ใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ติดตรงบริเวณถังนะครับ ซึ่ง ถามว่าตัว Insta ที่เป็นตัวกาวเนี่ยติดอยู่ไหม ไม่อยู่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขับเร็วมาก ดังนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มในการที่จะติดตั้งเพื่อทำการถ่ายทำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์สำหรับผม เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เท่านั้น ผมก็ไปใช้ที่เวียดนามสำหรับ ตัว Exciter ที่เวียดนามของผมด้วย นะครับ ก็พร้อมออกเดินทาง ใหม่อีกครั้งครับ ออกเดินทาง ไปณจุดมุ่งหมายของเรา นะครับ หลังจากเติมลมยางแล้ว ความมั่นใจ ในการขับ ความรู้สึกในการขับ นั่งบนรถเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ เพราะว่า มัน ฟิลมันได้นะครับ ก็ออกจากปั๊มน้ำมันต้องขอบคุณนะครับ ปั๊มน้ำมันปตทที่เราให้เราเติมลมยางฟรี นะครับ ก็มุ่งตรงไปณแยกนิด้า นะครับ หลังจากผ่านแยกนิด้าแล้วเนี่ยก็จะไปอีกแยกหนึ่งซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นแยกอะไรนะครับ ผ่านอ่า วัดศรีบุญเรืองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเลี้ยวซ้ายเพื่อตัดเข้าไปที่เส้นสุขาสามเพื่อจะไปออก ที่ทางแยกลำสาลีนะครับ แล้วก็แล้วก็เลี้ยวเข้าศรีนครินทร์นะครับ นั่นคือเส้นทางที่ผมใช้ในการขับรถไปที่ อ่าที่อ่อนนุชนะครับ ก็ถือเป็นความรู้สึกที่ดีครับได้กลับมาขับ อาร์ วัน แม้จะอากาศจะร้อนนิดนึงแต่ว่าก็มีความสุขครับ หลังจากนั้นก็จอดติดไฟแดงนิดนึงครับรอเลี้ยวขวาเพื่อจะตรงขึ้นไปที่แยกลำสาลี นะครับหลังจากที่มาที่แยกลำสาลีแล้วเนี่ยก็วิ่งตรงเข้ามาที่ถนนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็ นี่คือ น้ำใจของไบเกอร์เมืองไทยครับก็คือผมก็ขับมาน่าจะเป็น ผมน่าจะพบกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่น่าจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ็ม ที ศูนย์ สาม หรือน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์ สาม มากกว่านะครับก็เจอเขาแล้วเขาก็ทักทายยกนิ้วให้นะครับอันนี้คือ คือลักษณะน้ำใจของ ไบเกอร์เมืองไทย นะครับ เนี่ยครับคันนี้ นะครับ เอ็ม ที ศูนย์ สาม น่าจะนะครับน่าจะ เพราะเขาอาจจะเห็นว่ารถผมเนี่ยเป็นรถที่ เป็นรถโบราณและหายากแล้ว นะครับเพราะว่า Yamaha อาร์ วัน ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีขายแล้วตอนนี้เป็น อาร์ เจ็ด กับ อาร์ เก้า นะครับแล้วก็รูปร่างลักษณะเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแต่ว่าในตัวผมอะผมชอบ อาร์ วัน ตัวนี้ครับ อ่าเป็นเครื่องตัวแรกที่เป็น Cross Plane Crankshaft ของ Yamaha นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจอเขาอีกทีตอนนี้เนี่ยเขาตามหลังผมแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะชะลอก่อนที่จะเลี้ยวเข้าตรงฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะโบกมือลากัน นะครับอันนี้ก็คือเป็นน้ำใจของการขับรถนะครับที่ที่เมืองไทย ช่วงนี้จะเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ครับดังนั้นเนี่ยรถมันจะไม่ค่อยเป็น ลักษณะของรถการจราจรปกติในกรุงเทพนะครับเพราะว่าการจราจรปกติในกรุงเทพเนี่ยจะหารถโล่งๆอย่างนี้วิ่งสนุกสนุกอย่างเงี้ยหายากครับ ก็เวลาขับได้ เอียงรถ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ การขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ทำเพื่อให้เกิดอันตรายนะครับ แต่ว่ามันเป็น skill และทักษะของการขับรถนะครับ แล้วก็ผมก็ชะลอเตรียมที่จะเข้าอ่อนนุช นะครับ แล้วก็ได้ทำการทักทายมองกระจกหลังครับ ทำการทักทายแล้วก็ลากับรถที่เขาทักผมนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นมิตรภาพครับ ที่ ให้กันบนท้องถนน นะครับ แล้วพบกันใหม่กับรถคันนี้นะครับ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลี้ยวเข้าไปที่อ่อนนุชแล้วก็เข้าไปบ้านครับ ภารกิจของผมก็คือไปเจอกับลูกสาวนะครับ ภรรยาผมไปทำงานนะครับ แล้วก็ พอไปเจอกับลูกสาวเนี่ย หน้าที่ก็คือไปเล่นกับ ลูกสาวอีกคนนะครับ เป็น เป็นลูกหมาตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาอยู่กับผมนานแล้ว เขาชื่อว่าคุกกี้นะครับ ก็เดี๋ยว เล่นกับเขา แล้วก็อยู่กับเขาพักนึงทำธุระที่บ้าน และเดี๋ยวเราก็ ผมต้องเดินทางกลับครับ มาที่บ้านแม่ผม เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีนัดกับหลานชายนะครับ หลานชาย ที่จะต้องไปดูเขาแข่งกีฬาสี
วันนี้นะครับต้องขอทางท่านผู้มีการสูงที่ท่านได้เสียสละเวลาร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็ช่วยสนับสนุนรายได้ต่างๆให้กับแต่ละสีแล้วก็ลูกๆของเราทุกคนด้วยนะครับ
เลยนะคะผู้ปกครองต้องให้ความร่วมมือให้กับแต่ละสีของเราด้วยนะคะขอลำดับเรื่องคะแนนนี้นะคะเพื่อว่าเป็นผลคะแนนต่อลูกๆของเราด้วยนะคะขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะอยู่รอบๆเต็นท์เท่านั้นนะคะไม่เข้าไปอยู่กับลูกภายในเต็นท์สีนะคะนักเรียนจะได้รับประทานของว่างนะคะเครื่องดื่มนะคะเป็นประจำเวลาที่ได้กำหนดเท่านั้นนะคะคุณครูคะจะเป็นคนดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะคุณครูนะคะคุณพ่อคุณแม่คะอย่าดึงลูกนะคะออกจากเต็นท์สีในช่วงที่กำลังมีการแสดงโชว์นะคะถ้าเกิดพบเห็นนะคะว่ามีลูกนะคะอยู่ข้างนอกเต็นท์สีชุดสีแดงเสื้อสีอะไรนะคะคะแนนในเต็นท์สีต้องอยู่ในเต็นท์สีเท่านั้น
และช่วงหลังจากที่ขบวนพาเหรดเคลื่อนออกจากสนามกีฬากลางของเราแล้วนะครับเราจะมีการโชว์ในที่เปิดของเราซึ่งการโชว์ของเรามีอยู่ทั้งหมดห้าชุด ห้าชุด ชุดแรก เป็นชุดของกองกำลังเรนเจอร์ โรงเรียน และบริการ และชุดต่อไปเป็นแต่ละสีเรายังไม่บอกยังไม่บอกว่าสีอะไร ยังไม่บอกว่าสีอะไร
นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละสีต้องเตรียมความพร้อมอยู่ภายในเต็นท์สีของตนเองนะคะเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะเมื่อประกาศสัญญาณให้ออกและเริ่มจับเวลาค่ะ
และขบวนสีต่อไปที่จะเคลื่อนขบวนออกจากบริเวณสนามกีฬากลางของเรานะครับได้แก่สี
สีแดงและสีฟ้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงและสีฟ้าด้วยครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ กูรำคาญไหม
ไม่รำคาญ
กูรำคาญ แต่ผมว่าไม่รำคาญรำคาญเลย
ถือนะโอเค
เดินแล้ว
เออถืออยู่แล้วทำไมถือเอียงวะ
อ้าวเดิน ป๊าป๊ายังไม่มาเลย โอ้ข้าวมา
พ่อมายัง
มาแล้ว
เออ
ว้าว
ถึงบ้านยัง เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาไปสองแล้วก็สาม
เข้าซอยไหน
ไปหน้าเลย
อ๋อเข้าซอยหน้าเลย
ไปโรงเรียน
อ้าวกลับโรงเรียนอ่ะ
ไปโรงเรียนค่ะ
ไม่กลับโรงเรียนอีกเหรอ